เดี๋ยวสมคิดขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมานะคะ ทั้งสองท่านเลยนะคะ เพื่อนๆที่อยู่แคนาดาด้วยนะคะ เมือง ก็ยังกระตุกอีกแล้วกระตุกอีกแล้ว <laughs> เสียงกระตุก สมคิดจะทำยังไงคะ ใจให้ขอบพระคุณมากนะคะที่กดหัวใจให้นะคะขอบพระคุณนะน้องน้องก็ผ่านแล้วนะคะ พี่จันทวิเศษสวัสดีค่ะทักทายค่ะนะคะคุณนายคุณนายก็ทักทายนะคะ สัมพันธ์พูดคุยกันนะคะเพื่อนๆเราก็จะได้ ก็ขอให้ ใช้เวลาส่วนตัวแล้วก็ทำงาน ที่ทักทายคุณนิชนิสลาคุณนายคุณนายก็แวะมาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณนะคะคุณ ทำแล้วน้องผ่านแล้วนะคะก็ดีใจกับน้องนะคะ สวัสดีครับคุณสมคิดสวัสดีเช่นกันค่ะสวัสดีจ้ารักๆกดกอดนะคะให้ ก็ยังกระตุกอีกแล้วกระตุกอีกแล้ว <laughs> เสียงกระตุก สมคิดจะทำยังไงคะ วันนี้ก็มาเกือบจะไม่ทันเลยนะคะ รีบมาเลย เปล่าเอ่ย ปล่อยค่ะเออลงปิดค่ะ ดีค่ะคุณสิริวัลหรือทักทายส่งกำลังใจนะคะคุณวันเพ็ญก็มาทักทาย คุณนายนะคะคุณกับนายกำลังรับชมนะคะคุณบัญชัยก็สวัสดีครับนะคะ ห้าโมงครึ่งแล้วนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะเมื่อวานนะคะสมคิดก็ได้สอบถามนะคะว่าบ้านท่านรับชมจากที่ใดเอ่ยเสียงเบา แล้วน้องผ่านแล้วนะคะก็ดีใจกับน้องนะคะ นะคะ พาพ้นนะคะสิริวัลจันทร์ลงแสงโอ้เป็นจังใดบ้างเนาะไปเชียงใหม่นะคะ ก็ขอให้ ใช้เวลาส่วนตัวแล้วก็ทำงาน กำลังใจนะคะ ผ่านหมดทุกอย่างแต่ก็รอไปก่อนค่ะ วันนี้ก็มาช้าไปหนึ่ง สิบกว่านาที เพื่อนอีกเช่นเคยนะคะก็ช้าไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เราก็ช้า ยาชานุชีสวัสดีนะคะคุณนางณธัญญาชารุชิตนะคะก็ ชอบคนใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตแต่ทำไมมันกระตุก ลืมเปิดเสียงขึ้นนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะนะคะคุณนายคุณนายก็ พี่จันทวิเศษสวัสดีค่ะทักทายค่ะนะคะคุณนายคุณนายก็ทักทายนะคะ ทักทายครับนะคะ สวัสดี แล้วเก่งจริงๆเลยนะคะ ดีใจจริงๆนะคะเห็นคนผ่านนะคะเสียงกระตุกนะคะ ทั้งสองท่านเลยนะคะ ท่านนัญญาชานุชีสวัสดีนะคะคุณนางณธัญญาชารุชิตนะคะก็ คุณนายนะคะคุณกับนายกำลังรับชมนะคะคุณบัญชัยก็สวัสดีครับนะคะ ค่ะ พาพ้นนะคะสิริวัลจันทร์ลงแสงโอ้เป็นจังใดบ้างเนาะไปเชียงใหม่นะคะ เราก็ เป็นร้อนในไม่หายสักทีนานนานนะคะ มนตรีบุตรนะคะ เเสียงขาดขาดหายหายจ้านะคะเดชสวัสดีค่ะทักทายค่ะนะคะคุณนายคุณนายก็ทักทายนะคะ นะคะ การถึงว่าอาจจะไปแบบ ค่อยๆเดินไปอย่าง สมนาทีอยู่นะคะเพื่อนๆก็เข้าไปทักทายให้กำลังใจน้องได้นะคะน้องก็เปิดบ้าน ตัวกันให้พร้อมเพื่อนๆที่อยู่แคนาดาด้วยนะคะ เมือง ไทยนะคะ การถึงว่าอาจจะไปแบบ ค่อยๆเดินไปอย่าง ตุก ทานข้าว ดีทักทายคุณนิชนิสลาคุณนายคุณนายก็แวะมาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณนะคะคุณ โทบ้าเมืองวิปินพิกนะคะประเทศแคนาดานะคะ ก็สวัสดีครับคุณ สวัสดี ชมนะคะสวัสดีครับคุณสมคิดสวัสดีเช่นกันค่ะสวัสดีจ้ารักๆกดกอดนะคะให้ ชมนะคะสวัสดีครับคุณสมคิดสวัสดีเช่นกันค่ะสวัสดีจ้ารักๆกดกอดนะคะให้ ชนิสลานะคะไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะคุณชนิสลานะคะ สวัสดีทักทายเพื่อน แล้วนะคะ วันเสาร์ก็ไม่ได้หยุด สวัสดี ค่ะคุณเช็ค เดี๋ยวสมคิดขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมานะคะลูกไลฟ์ทีวีเลยนะคะ สมคิดก็ทำหน้าที่ ตุก ทานข้าว เลยนะคะว่าทักไปหลังบ้านนะคะสวัสดีค่ะนะคะ ทักทายเพื่อนๆรอบ อากาศข้างนอกก็โอ้โหมืดมากเลยนะคะตอน สัมพันธ์พูดคุยกันนะคะเพื่อนๆเราก็จะได้ สัมพันธ์พูดคุยกันนะคะเพื่อนๆเราก็จะได้